วันนี้ได้เห็นเลข9แน่นอน
ถ้า
เลข9อยู่ข้างหน้าแน่นอน แต่ไม่รู้ว่า9เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน 1 2ไปครับ มึงได้เห็นกู9แน่นะ
เดี๋ยวตามไปพี่
ไป
<laughs> สบาย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
7 นาที จะ8 นาทีแล้ว
เฮ้ย
เหลือพี่ ทันอยู่แล้ว
1 2
โอเค โอเค
เฮ้ย
90
90เดี๋ยวผมตามไปพี่ <laughs> 90
เฮ้ย เฮ้ย เก็บความรู้สึกนี้เอาไว้
อืม
เฮ้ย
ยอดสุดยอด
เท่าไหร่
9 นาที90
โอ้ย
ได้เลยอะพี่
10 วิ
9 นาที 10 วิ เฮ้ย
เหนื่อยไหมพี่ หรือว่าบอกเฉยๆแล้ว
เฉย
เฉยๆแล้วนะ
พูดไม่ได้ เฮ้ย บอกเลยว่าถ้าไม่ทำให้เจอข้อผิดพลาดนี่บอกเลย เราจะแบบไม่พัฒนาเลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไม่กล้าที่จะไปผิดพลาดนะเราไม่รู้หลักอะยังไงไม่พัฒนาแน่นอนแต่พอเราผิดพลาดแล้วใช่ปะ มันจะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยครั้งต่อไปเนี่ยเราควรที่จะเข้าใจตัวเองมากกว่านี้นะเกลี่ยน้ำหนักประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่พอครั้งแรกเนี่ยเราก็อยากจะทำเวลาให้มันเยอะไง
ก็ ครับ
แม่งก็เลยลั่นเลย
อืม
ครั้งแรกก็กิ้ง กิ้งไหลตามเรา <laughs> ไม่จบ
อืม
สอบตกเลยนะ ไม่ไหว บอกแล้วต้องชนะผมไม่ได้เว้ยต้องชนะผมไม่ได้เว้ย มีทริคนึง พอเราทำอะไรได้แล้วอะแล้วพอจะทำครั้งต่อไปอะมันจะรู้สึกไม่อยากทำเว้ยแต่ถ้าเราสามารถก้าวข้ามมาทำได้เชื่อป่ะแม่งจะรู้สึกว่าแม่งเราแม่งดีขึ้นเว้ย เนี่ยแม่งคือข้อจำกัดของมนุษย์เลย พอทำได้แล้วพอจะทำใช่ป่ะพอถึงเวลาจะทำอีกอะสมองมันคำนวณเนี่ยว่ามึงต้องเสียพลังงานเท่านี้เท่านี้เท่านี้ มันจะไม่อยากทำ เพราะฉะนั้น เราต้องฝึกใจให้แกร่งเว้ย ทอทอทอ ทำทันที เดี๋ยวครั้งต่อไป
เอาโจทย์ใหม่เลยไหม
เฮ้ยโหมันเลข9 นาที 10แล้วอ่ะมันต้อง8ปะวะ
ครับ
โจทย์ใหม่เลยไหม
โอเค
สี่เซต16 นาที
4 เซตโห
16 นาที
ตึงไงนะ
ตึง
คือพอเราแพ้ครั้งแรกอ่ะใจมนุษย์อาจจะเสีย
ใช่
เหมือนไก่ที่อยู่ในบ่อนน่ะเวลาแพ้ใช่ป่ะ
ครับ
เขาก็ไปหักคอไปย่างกินเลยเพราะว่าใจมันเสียแล้วไงเราต้องมีสติอ่ะแล้วครั้งต่อไปที่เราจะทำอ่ะสมองมันจะต่อต้านเลยเพราะจิตเราอ่ะมันจะไป จิตพื้นฐานมนุษย์เป็นลบอยู่แล้วไง
ครับ
มันก็ไปฝังอยู่ตรงที่เราแพ้
อืม
ให้เราเลิกคิดตรงนั้น แล้วลงมือทำเลย เราจะทำได้ดีกว่าเดิมทำได้ดีกว่าเดิมแบบน่ามหัศจรรย์อ่ะ
อืมครับ
แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่มีใครไม่เคยแพ้ แพ้ก่อนเราชนะแพ้ก่อนเราชนะสำคัญคือชนะใจตัวเองก่อน แล้วอย่างอื่นชนะทุกอย่าง